สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเดอะชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก เลขท้ายสองตัว ศูนย์ สอง แอดนางฟ้าน้อยงวดที่แล้วนะคะให้มา หก เก้า สองตัวกลับนะคะ งวดนี้นะคะ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งบนให้หลักสี่หลักห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เน้นเน้นหนักหนัก ห้าสี่ ห้าหก หกห้าสี่ เบิ้ล สี่สี่ ห้าห้า สามตัวนะคะ เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหก หกห้าห้า หกสี่สี่ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย อุทัยจันมนตรีนะคะ สองตัวล่างชุดเต็ม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม กัน หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม สิบล่างนะคะ ให้หลักแปด หลักเก้า แอดดาวบนฟ้า เลขธูปปู่นะคะ แอดอาจารย์นุช เลขธูปจากเรียงเบอร์นะคะ รัฐบาลไทย สามห้าเจ็ด สามห้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด ไทยล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สี่หก หกห้า เก้าหก สี่ห้า ห้าห้า เก้าห้า ก๋วยจับจ้า แอดสมนะคะล่าง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เน้นที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เก็บตกนะคะ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้หลักหนึ่ง หลักหก หลักห้า แอดเทพนะคะ สองห้าเก้า สี่ห้าเก้า ห้าเก้า ศูนย์ห้า รัฐบาลไทย สองสี่ สองแปด สองเก้า สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า สองสี่แปด สองสี่เก้า สองแปดเก้า สี่แปดเก้า ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค เฮงๆรวยๆทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ